เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Exotic Sea อัปเดตที่ 2.5 นั่นเอง โดยในอัปเดตนี้นะครับผมได้เพิ่มไอ้นี่มานะครับผมก็คือ Megumi นะครับแล้วก็โกโจ V2 นะแล้วก็จะมี Mahoraga ที่เป็นพลังให้ใช้งานด้วยนะครับผมโอ้โหโกงแค่ไหนนะครับผมโอเคนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมเริ่มสอนทำจาก Megumi เลยนะครับผมโดย Megumi นะครับวิธีการทำนะให้เรานะครับตี Cursed Principal ตรงนี้นะครับผมนี่เป็นอาจารย์ใหญ่นะครับผมนี่เลือด10,000นะครับผมจะมีโอกาส drop เงาทั้ง4อันนะครับผมโอกาส 1% นะ1% ที่จะ drop เงาทั้ง4อันจะมี Shadow Bird Shadow Dog Shadow Rabbit แล้วก็ Squad Fox นะครับผมShadow Bird หน้าตาจะเป็นนกวันนี้นะครับผมที่เป็นสีดำนะส่วน Shadow Dog จะเป็นหมากับหัวแบบนี้นะครับผมแล้วก็ Shadow Rabbit นะครับจะเป็นกระต่ายเป็นแบบเงาของกระต่ายนะครับผมแล้วก็จะมี Squad Fox ก็คือกบที่โดนทับนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนทำกันเลยนี่นะครับผมก็จะเป็นตัวทำนะครับผมเขาบอกว่าวิชาของ 14 Shadow นะครับผมต้องใช้นะ Shadow Dog นะครับผมแล้วก็มี Shadow Rabbit มี Shadow Bird แล้วก็มี Squad Fox นะครับผมแล้วก็เงินอีก2,500,000นะถ้ามีก็กดซื้อไปได้เลยนะครับผมถ้ามีอยู่แล้วก็กดเอาใหม่ได้นะโอเคโดยหน้าตาของ 14 Shadow นะครับหรือพลังของ Megumi นั่นเองนะครับผมหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับก็ต่อยธรรมดาก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวพาไปดู skill นะครับผมตรงนี้เลยแล้วกันนะมาครับผมนี่ปุ่มต่อยธรรมดานะครับผมจะเป็นสีขาววันนี้ skill E นะครับผมจะเป็น Ten Rabbit นะครับผมนี่จะเป็นการยิงกระต่ายออกไปวันนี้นะครับผม <laughs> เป็นการยิงกระต่ายออย10ตัวนะครับผมมันจะเลยชื่อท่าว่า Ten Rabbit นะครับผม นี่ยิงไปนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรอย่างนี้ ต่อไปนะครับผมจะเป็น Shade Snapper นะครับผมจะเป็นการเรียกวิญญาณกบออกมานะเอามาแบบ แบลนะครับผม เดี๋ยวใช้ให้ดูใหม่นะแล้วก็กบตัวนี้นะครับผมจะทำให้มอนรวบเนี่ยมอนจะติดอยู่ตรงหน้านี้นะครับผม โอเคต่อไปนะครับผมจะเป็น Duo Wolf นะครับผมเป็น skill การเรียกหมาออกไป2ตัวนะหมาขาวกับหมาดำนะครับผมพุ่งไปกัดนะครับผม เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับผมเป็น Duo Wolf เดี๋ยวรอดูนะครับนี่ skill cooldown นานนะ skill นี้เพราะว่าระยะไกลนะครับผม โอเคเดี๋ยวให้ดูนี่ครับผมมันจะไกลประมาณนู้นเลย ข้ามทวีปนะครับผม <laughs> ใช่เหรอ มาต่อไปครับผมเป็น skill X นะครับผมชื่อ Raven of Lui มาเรามาดูกันนะครับว่า Raven of Lui จะเป็นยังไงนะจะเป็นตุ้มนี่นะครับผมจะเป็นการขี่นกออกไปนะแล้วก็ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มนะครับผม เป็นการขี่นกออกไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับขี่นกออกไปฟิวนี่นะครับผมถ้าโดนจะมีเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์สายฟ้านะแล้วตัวต่อไปนะครับผมที่ผมจะสอนทำก็คือโกโจ V2 แล้วกันนะครับผมสิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับก็คือโกโจ V1 ซึ่งผมได้สอนไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับผมโกโจ V1 นะเนี่ยนะครับผมโอเค โดยสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผมก็มี Purple Orb นะ โดยวิธีการหา Purple Orb นะครับผมให้ตามผมมาเลยนะ ถ้าเรานะออกจากชิบูย่าไปก่อนนะครับผมอ่ะชิบูย่าโดยมันยังบั๊กอยู่นะเหมือนออกไม่ได้นะครับผมก็ให้เราเดินมาแถวๆนี้นะแล้วก็ทำจอแบบนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็กดทีไป นี่จะอยู่ที่เกาะอีเวนต์นะครับผม ถ้าเรานะก็ให้เราไปที่เกาะนี้นะ เกาะ Rock Mountain นะครับผม โดยเกาะ Rock Mountain นี่นะครับจะมีมอนนะครับ drop Red Orb แล้วก็ Blue Orb นะ ข้างนี้นะครับผมจะเป็น Red Orb นะครับผมอ่ะจะมีโอกาส drop นะครับ 10%นะเป็นทางด้านของ Red Orb นะครับผม พอเราได้ Red Orb มาใช่ไหมครับผมก็เอาเก็บไว้ในกระเป๋าได้เลยนะ มันจะอยู่ในกระเป๋านะครับผมที่เป็น Red Orb อันนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับก็คือ Blue Orb นะครับผมให้เราไปหานะอ่ะก็ได้จาก Mountain Spy พวกนี้นะครับผมจะมีโอกาส drop ในทางด้านของ Bamboo นะครับผมไอมอนพวกนี้นะครับ อ่ะก็ตีไปเลยนะครับผมจะมีโอกาสได้นะถ้ามัน drop Bamboo แล้วนะครับผมมันจะให้เราเลยนะครับเป็น Bamboo นะอ่ะ Bamboo นะครับสามารถเอาไปเสกตรงนี้ได้นะ จะทำการเชิญบอสนี่นะครับผม Katana Master นะครับผมอ่ะโดยบอส Katana Master ตัวนี้นะครับผม จะ drop ทางด้านของ Blue Orb นะครับผม 10%เหมือนกันนะ อ่ะก็ตีไปนะครับผมอ่ะปึ๊บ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  โอเค แล้วก็จะ drop Star Scroll ด้วย อันนี้ใช้ทำสองดาบนะครับผมอ่ะช่างมันแล้วกัน โอเคพอเราได้ Red Orb กับ Blue Orb มาใช่ไหมครับผมก็เอาออกมาไว้เลยนะครับผมหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะสองอันนี้นะครับถ้าเรานะครับมุ่งหน้าไปที่เกาะอีเวนต์นะครับผมอ่ะเกาะอีเวนต์โอเค โดยเกาะอีเวนต์นะครับตรงนี้นะเข้ามาในร้านไอ้นี่นะครับ arcade นะจะเจอกับคาซุมิ the Crafter นะครับเตรียมเงินไว้อีก 500,000นะครับ แล้วก็เตรียม Red Orb Blue Orb นะครับ แล้วก็ craft ได้เลยครับผม จะได้กับ Purple Orb ตรงนี้มานะ โดย Purple Orb นะครับผมจะใช้ในการเสกโกโจร่างที่ใช้ทำ V2 นะครับผมอ่ะถ้าเราไปที่ชิบูย่าต่อเลย โอเค พอเข้ามาในชิบูย่านะครับผมนี่ไปตรงนี้นะครับผมไปคุยกับไอชิบูย่า spy ตรงนี้นะครับผมเพื่อโทรหาใครสักคนนะให้เขามาที่นี่นะครับผมอ่ะ Purple Orb นะครับจะใช้ spawn The Honor One นะครับโดยโกโจนะจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะ จะตีนานๆแบบนี้เลยนะครับปึ๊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 บตียากหน่อยนิดนึงนะด้วยความที่มันอึดเกินนะครับผมตีไม่ไหวนะ มันเลือดประมาณ2,250,000นะครับผมโอเค พอเราตีมันเสร็จนะครับ จะมีโอกาสได้ในทางด้านของ Six Eye นะครับผมแล้วก็ Void Charge Infinite Prism Eclipse Orb นะครับผมอ่ะ Six Eye หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ Void Charge จะเป็นแบบนี้ครับผมแล้วก็มี Infinite Prism นะครับผมแล้วก็จะมีEclipse Orb นะครับผมโอเค โดยสิ่งนี้ทำอะไรได้นะครับผมจะสามารถทำโกโจ V2 ได้ แต่ของที่ใช้นะครับ ให้เราไปดูหลังเกาะนี้นะครับผมอ่ะจะเจอกับ The Honored One Style นะครับ เราต้องมี 500 gem Eclipse Orb Infinite Prism Six Eye Void Charge แล้วก็ต้องมี Purple Orb ด้วยนะครับผมอ่ะเป็น orb ม่วงนะ โอเค แล้วก็ใช้ไอ้นี่นะครับผมใช้ Eye นะครับผมที่ได้จากโกโจร่างธรรมดานะ โกโจร่างธรรมดาเสกยังไงนะครับ ใช้หนอนโทจินะ แล้วหนอนโทจิหายังไงอีกนะครับผมให้เรามุ่งหน้าไปที่เกาะ pirate นี่นะครับผมตรงนี้นะครับผมจะมีที่ขุดนะครับหรือ Sandy Beach นะครับผมซึ่งจะมีโอกาส 1% นะครับที่จะได้ทางด้านของหนอนโทจิอันนี้นะครับผมโอเค แล้วนะครับผมถ้าเรามีหนอนโทจิแล้วไปที่ชิบูย่าต่อเลยครับพอเรามาชิบูย่านะครับผมให้เราไป contact โกโจ V1 นะครับผมมันต้องใช้นี่นะช่างมันแล้วกันนะครับผมจะเป็นบอสโกโจเกิดขึ้นมานะตรงนี้นะครับผมจะอยู่ตรงระหว่างเสาตรงนี้นะ จะยืนแบบนี้นะครับผมทำไมถึงเสกไม่ได้ถ้าถามนะครับมันจะมีบอสบางตัวในเกาะนี้ยังอยู่นะต้องตีให้มันตายนะครับถึงจะเสกตัวอื่นได้นะเพื่อไม่ซ้ำกันเกินไปนะครับผมเก็บไว้ก่อนละกันเราต้องใช้นะพอเราได้อายมาจากโกโจ V1 แล้วนะครับผม อายจากโกโจ V1 แล้วก็ใช้โพโพออฟอีกนะครับผม ถ้าเรานะเก็บ gem ไว้อีก500นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ไปตรงนี้เลยนะลงไปหาโกโจตรงนี้นะครับผม อย่าลืมนะเราต้องมีสไตล์โกโจ V1 ด้วยนะครับผมถ้าเรามีแล้วก็กดซื้อไปได้เลยครับผมนี่พอได้โกโจ V1 มานะครับผมมันจะเขียนว่า Honored One นะเดี๋ยวมาดู skill กันนะครับผม โดย skill E นะครับผมจะเป็นการปา RO ออกไปนะครับหมุนๆนะเป็น Vacuum Surge นะครับผม โคตรเท่ไหมเท่เนาะ แล้วก็เป็นแบบเป็น damage กระหน่ำด้วยไหมไม่รู้นะครับผมน่าจะกระหน่ำนะ ต่อไปนะครับผมเป็น Crimson Blade นะครับผม skill R Crimson Blaze นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะ เป็นการปาอากาศออกไป เดี๋ยวยิงอากาศโชว์นะครับตูมอันนี้ แล้วก็มาดู skill Z กันก่อนนะครับผมskill Z นะครับผมจะเป็น cutscene นะจะเพิ่มเลือดด้วยนะจะเป็นอมตะนะครับตอนใช้ไม่เชิงอมตะเพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็จะหายตอน cutscene กลับหน้าไปเดิมนะจะเป็นการเอาอากาศกับอาโอหมุนรอบวันนี้นะครับผมเป็น cutscene เลยนะ นะครับผม แล้วก็ตอนระเบิดนะครับผมจะมีการซูมทีหนึ่งแล้วก็ระเบิดนะแบบนี้เราดูนะครับตูม damage นะครับ 35,000นะขนาด stat ผมประมาณนี้นะครับผมแรงแค่ไหนอะครับ อันต่อไปก็จะเป็น Infinite Aura เหมือนเดิมครับเป็นโกเมนอมไนนะ เป็นโกเมนอมไนเพิ่มเลือดเฉยๆครับผมเป็นนิดเดียวนิดเดียวเองนิดเดียวจริงๆนะครับผมพอเราโกเมนอมไนเสร็จนะครับผม skill C นะครับผมจะเป็น Area Summon นะครับ Infinite Void นะเป็นการกางอาณาเขตแบบนี้นะครับผมนี่กางอาณาเขตนะครับคนที่อยู่ในอาณาเขตเราจะหยุดนิ่งหมดเลยนะแบบ English or Spanish สำหรับโกโจนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคต่อไปนะครับผมจะเป็น Megumi V2 นะหรือว่ามโหรากานั่นเองนะครับผม โดยมโหรากานะครับผมสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะคือ 14 Shadow นะครับแล้วก็เตรียมอีก gem อีก 1,000 gem นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเป็น signature เลยนะครับผมจะมีบอสมโหรากานะเกิดทุกๆ10 นาทีนะครับผม โดยบอสมโหรากานี่นะจะเลือดแค่1,500,000เองนะครับผม เลือด1,500,000นะแต่ว่า มันจะมีการปรับตัวของมันนะครับผมทุกๆ 5 นาทีนะมันจะเด้งเลือดของมันครับเป็น 25,000นะมันจะเด้งเลือด 25,000ทุกๆ 5 วินะครับผม เป็นการปรับตัวนะครับผมอ่ะ ก็ใช้ให้เพื่อนช่วยกันตีได้นะครับจะตีง่ายเลยนะแต่ถ้าตีคนเดียวนะครับก็ทำ damage ให้พอนะโอเคสำหรับมโหรากานะครับถ้าเราตีเสร็จนะมันจะมีโอกาสได้ในทางด้านของดราม่าวิวนะครับผมอ่ะดราม่าวิวจะเป็นขั้นแบบนี้นะครับผมขั้น secret นะโดยนะครับดราม่าวิวนะเอาไปใช้ทำไอ้นี่ได้นะ Megumi นะครับผมอ่ะ เราก็ออกมาละมาคุยกับ Megumi นะครับ Megumi เขาบอกว่าถ้าจะซื้อดีวายมโหรากานะครับคุณต้องมี 14 Shadow นะ Megumi V1 นะครับต้องใช้อยู่ด้วยนะแล้วก็มีดราม่าวิวนะครับคืออันนี้นะวงแหวนมโหรากานะครับแล้วก็อีก 1,000 gem เติม gem ไว้อีก 1,000 ปุ๊บพอเรามีก็กดซื้อนะครับผมจะได้ทางด้านของมโหรากานะนี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม นะ อ่ะมาครับผมมาเดี๋ยวเรามารีวิว skill กันดีกว่านะคะอันนี้ stat 1,750นะครับผมอ่ะ skill E นะครับผมเป็น Glass Blast นะครับผมเป็นการเป่าออกไปนะแล้วทำ damage 13,000นะครับผมต่อตัวนะ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูใหม่นะ13,000จริงนะครับไม่จกตาด้วยแบบนี้นะ อ่ะโอเคแล้วก็ถ้าต่อไปนะครับผมเป็น skill R ชื่อ Heavily Onslaught นะครับผมเป็นการต่อยรัวๆนะนี่เป็นการต่อยรัวๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็เดินได้ด้วยนะแบบ dash ก็ได้นะ dash แล้วต่อยไปด้วยนะครับเพลินเลยนะ อ่ะแล้วก็ skill Z นะครับผม skill นี้จะไม่มี damage นะเป็นการเคลื่อนที่เฉยๆนะครับคือ Absolute Leap นะครับผมเป็นการกระโดดแบบนี้ แล้วตอนกระโดดเนี่ยคุณจะไปตรงไหนก็ได้นะแล้วค่อยๆ dash ไปหานะครับผมแล้วพอลงมาปุ๊บก็ต่อยแบบนี้อะไรแบบนี้ก็ได้นะ นะครับผม โอเคโดย skill X นะครับผม skill ต่อไปเป็น Divine Quake นะครับผมอ่ะ Divine Quake ปึ้มจะเป็นการกระทืบเท้านะครับผมแล้วก็เป็นการมีวงแหวนของมโหรากาหมุนไปมาด้วยนะครับผม นะครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับผมเป็น Celestial Strike นะครับผมเป็นการ ยิงวงแหวนมโหรากาออกไปนะครับพร้อมกับมีคลื่นออร่า Impact ลมนะครับผม damage ก็แรงมากเลยนะดู damage ตอนนี้ดิเป็นหลักแสนแล้วนะครับผมอ่ะ โอเคเราก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับมโหรากานะพลังของมันนะครับผม ถือว่าแรงนะผมบอกเลยว่าแรงเป็นแบบ skill แบบ ไม่มี cutscene นะผมอยากให้มันเป็น skill กดใช้เร็วๆเลย อ่ะ Absolute Leap นะครับผมสามารถ combo แบบนี้ได้ตุ้ม Absolute Leap แล้วก็ Divine Quake ลงมาครับ ZX นะ นะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอหมดเวลาเพียงแค่เท่านี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตปรับตัวมาก่อนนะครับผม See
ไร้ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจ ฉันได้ครอบครองทุกอย่างไว้บนโลกใบนี้ไว้หมดแล้ว ชื่อของฉันก็คือ KunOak คำหนึ่งที่เขาได้พูดไว้ก่อนนอน คลิปของฉันน่ะเหรอ อยากได้แกก็กดติดตามสิ กดติดตามเลย และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ